สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตั๊กในรายวิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่พัฒนารูปแบบการเล่นมาจากรำโทน ซึ่งเป็นการเล่นของชาวบ้าน โดยมีผู้หญิงและผู้ชายรำกันเป็นคู่คู่ ซึ่งมีโทนเป็นเครื่องประกอบจังหวะ เมื่อปีพุทธศักราช 2487 ในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงคราม หรือจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และเห็นว่าคนไทยนิยมเล่นรำโทน จึงมอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงรำโทนให้เป็นมาตรฐาน รำวงมาตรฐานประกอบด้วยเพลงทั้งหมด 10 เพลง กรมศิลปากรแต่งเนื้อร้องจำนวน 4 เพลงคือ เพลงงามแสงเดือน เพลงชาวไทย เพลงรำซิมารำ เพลงคืนเดือนหงาย และท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงคราม แต่งเนื้อร้องเพิ่มอีก 6 เพลง คือ เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ เพลงดอกไม้ของชาติ เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงหญิงไทยใจงาม เพลงบูชานักรบ เพลงยอดชายใจหาญ เมื่อปรับปรุงเป็นแบบแผนจึงเปลี่ยนชื่อเป็นรำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่มีท่ารำเป็นมาตรฐาน รวมกันระหว่างชายหญิง เป็นคู่คู่ เคลื่อนย้ายเวียนไปเป็นวงกลม นิยมเล่นในงานรื่นเริง บันเทิงต่างๆ ผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานได้แก่ ครูละมุนยมคุป ครูมันลีคงประพัฒน์และครูสุภลักษณ์พัฒนาวิก
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาในวันนี้ประวัติรำวงมาตรฐานนะคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบลงไปในสมุดวิชานาฏศิลป์นะคะ และนำมาส่งครูในวันที่เราเปิดเรียนปกตินะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ